Yeah, yeah ดาบใบเล็กในมือของฉัน สถานความฝันวัยเด็กที่สดใส Dragon Ball saintseiya และอื่นๆ ทุกใบคือความทรงจำที่
เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับเรามี ให้ลุ้นกันสองกล่องนะครับมาลุ้นพร้อมกันนะครับว่ารอบนี้ วิบวับจะมาหรือเปล่าครับสองกล่องนี้ ลุ้นกันกับกล่องที่หนึ่งนะครับ สิ่งนี้นะครับ ได้ไหมได้อยู่นะครับ มาลุ้นกันกับ เอส เอส อาร์ นะครับ เอส เอส อาร์ ลุ้นกันกับใบที่หนึ่ง ยังนะครับ ใบที่สอง ยังครับ งั้นโอกาสใบนี้มาแล้วครับใบใหญ่ ใบเล็กไม่มา เรามีต่อใบใหญ่นะครับ ดูซิว่ากล่องแรกเราก็จะแจ็คพอตเลยหรือเปล่านะครับ กลัวจะแจ็คพอตแบบ ธรรมดา เอ้า เห็นไหมครับทุกคน ใช่ใช่ไหม ใช่ครับแต่น่าจะเป็น เอ็น เอส นะครับเอาไว้ก่อนนะครับ ว้าว ลงแล้วหนึ่งใบดูกล่องที่สองครับ กล่องที่สองนะครับ กล่องนี้ ลุ้นวิบวับใบเล็กครับ เอาเป็นว่าลุ้นที่หลังครับเพราะว่า เราได้ใบใหญ่ไปแล้วนะครับ โอกาสได้ใบเล็กก็ต้องลุ้นกันนะครับแต่อันเนี้ย ใบใหญ่น่าจะไม่มีแล้วครับโหงอด้วยครับการ์ดทุกคน การ์ดงอ การ์ดงอครับมา ถ้ามาสองนี่ก็ สุดๆเลยนะครับ ธรรมดาครับ และ ธรรมดาครับ โอเคมาลุ้นกับ ใบนี้ครับ ลุ้นกันกับใบนี้ มาครับ น่าจะธรรมดา
Piece ร่วมกัน
ธรรมดาครับ
เติมเต็มความฝัน
ธรรมดาครับ โอเค แสดงว่าที่เหลือนะครับ อีกสองกล่องนั้นก็คือเป็นใบเล็กแน่นอนครับ
กล่องการ์ดครั้งแรกในชีวิต
อาจจะเป็น เอส เอส อาร์ ก็ได้นะครับ
อยู่
ว่าแล้วก็ลุ้นกันกับ ใบใหญ่ครับ
ทุกภาพลายเส้นมีความหมาย ความรักที่มีต่อการไม่เคยจาง
เอ๊ะ เอ็น เอส ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ็น เอส ครับทุกคน ลุ้นเลย
โลกของเรา
เดี๋ยวก่อน คาใจครับ ไม่ใช่ เอ็น เอส ครับ
และพลัง
อ่า โอเค มา หนึ่ง สอง และ สาม ครับ นี่ เอ้า
ความฝันของ
เอ้า
หนวดในใจ
<laughs> สุดยอด ได้ใบเดียวกันนะครับ
แม้เวลาจะ
ได้ใบเดียวกันทั้ง N แล้วก็
การ์ดเหล่านี้ยังคงมี
อันนี้อะไรเนี่ย R ไหม R หรือ Double R
หนึ่ง
ผมลืมอีกแล้วอ่ะ
ความฝัน
โอเค ยังไงก็
เป็นความสุข
สุดยอดครับ
ที่ไม่เคยหายไป
ได้ใบใหญ่ด้วยวิวับด้วยนะครับลุ้นกันต่อไปครับกับเซนเซย่า
ในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง Dragon Ball One Piece ร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ การที่รักในมือของฉัน คือความฝันและความรักที่ไม่เลือนหาย ในทุกวันที่ได้มอง คือความสุขที่ไม่มีวันจางกาที่รักในมือของฉัน กาที่รักในมือของฉัน คือความฝัน